สวัสดีครับเพื่อนๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็อย่าลืมนะครับ มาดื่มน้ำสักคนละครึ่งขวดใหญ่นะครับ ด้วยกันนะครับ นะ ดื่มนะ ตื่นมา เพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะ ไม่มีใครมาบอกเราได้นอกจากตัวเราเอง เอาซะเลย ทยอยดื่มไปเรื่อยๆ นะครับ ให้ได้ประมาณครึ่งขวดนะ ประมาณสัก 2 นาทีก็ได้นะ ทยอยดื่ม ดื่มให้ได้นะครับ ร่างกายจะได้สดชื่นแจ่มใสนะครับ ก็วันนี้ก็หลังจากดื่มน้ำแล้วก็ไปออกกำลังกายสักนิดนึง แล้วก็มาทานอาหารเช้ากันนะครับ ก็ฝากถึงพี่ๆ น้องๆ ชาวเรียวนะครับ ใครผ่านแล้วก็ดีใจด้วยนะ ใครยังไม่ผ่านก็สู้ๆ ต่อไปครับ <laughs> นะ ตอนนี้เราต้องอยู่กับความสนุกสนานของเรียวนะครับ ก็เล่นไปสนุกไป ใครผ่านแล้วก็โอเคนะครับ